คนโกรธง่ายต้องดูพุทธศาสนาเผยวิธีดับไฟในใจไม่กลับมาโมโหอีก กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นรู้สึกเหมือนไฟมันสุมอยู่ในอกแค่เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้เราปี๊ดแตกเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิดออกมาทุกเมื่อถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ววิดีโอนี้จะมาเผยวิธีการที่จะทำให้คุณดับไฟโกรธที่มันเผาใจคุณอยู่ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นวิธีที่คุณทำตามได้จริงเรื่องที่เราจะเล่าไม่ได้มาจากไหนไกลแต่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราคุ้นเคยกันดีแต่หลายครั้งเราก็มองข้ามท่านสอนว่าความโกรธมันก็เหมือนไฟ ยิ่งเราเติมเชื้อไฟไปมันก็ยิ่งลุกลามคำถามคือแล้วเราจะดับไฟนี้อย่างไร หลายคนอาจจะคิดว่าต้องไปทำสมาธิต้องไปนั่งวิปัสสนาแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะและวิธีที่ว่านี้มันเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่เรามองข้ามไปในทุกวันเคยมีเรื่องเล่าของปรมาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนลูกศิษย์ด้วยวิธีที่แปลกประหลาดจนลูกศิษย์ยังงงเป็นไก่ตาแตกแต่เบื้องหลังความแปลกนั้นกลับซ่อนปรัชญาอันลึกล้ำเอาไว้ มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาท่านด้วยอาการหัวเสียผลักประตูเสียงดังปั้งถอดรองเท้าทิ้งไม่เป็นที่แล้วก็ทำท่าจะเดินเข้าไปหาท่านแต่ยังไม่ทันที่ชายคนนั้นจะก้าวเท้าเข้าไป ท่านปรมาจารย์ก็สั่งให้หยุด แล้วบอกว่าเจ้าจงไปขอโทษประตูและรองเท้าของเจ้าเสียก่อนชายคนนั้นก็งงอะไรเนี่ยไร้สาระทำไมเราจะต้องไปขอโทษประตูกับรองเท้าด้วยท่านปรมาจารย์ตอบกลับไปว่าถ้าเจ้าไม่สามารถขอโทษสิ่งของที่ไม่มีชีวิตได้เจ้าก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ชายคนนั้นยิ่งงงเข้าไปใหญ่นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมเราจะต้องไปขอโทษของที่ไม่มีชีวิตด้วยท่านปรมาจารย์ก็ตอบว่าถ้าเจ้ายังโกรธรองเท้าเจ้าก็ควรที่จะรักษามันไว้ได้เช่นกัน การที่เจ้าโกรธประตู เจ้าก็กำลังสร้างความสัมพันธ์กับมันในทางที่ผิด ถ้าเจ้าสามารถแสดงความโกรธได้ เจ้าก็สามารถแสดงความรักได้ เช่นเดียวกัน ความโกรธและความรักมันเป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่ง ถ้าเจ้าไม่สามารถขอโทษสิ่งเหล่านี้ได้ เจ้าก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลย ไม่คิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ท่านปรมาจารย์พูดมันทำให้เขารู้สึกสงบ และเห็นแสงสว่างขึ้นมา เขาเลยลองทำตามที่ท่านปรมาจารย์สอน เดินไปที่ประตูแล้วก็ลูบประตูเบาๆ พร้อมกับโค้งคำนับ น้ำตาไหลออกมาด้วยความสำนึกผิด จากนั้นเขาก็ได้เดินไปที่รองเท้า แล้วก็ก้มลงสัมผัส นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนว่าความโกรธมันก็มีความเหมือนกับความสัมพันธ์ ถ้าเราโกรธสิ่งของหรือคนที่เราไม่ชอบ เราก็กำลังสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งนั้น แล้วถ้าเราสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราไม่ชอบ มันก็มีแต่จะทำให้เราทุกข์ใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความรัก เราก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งนั้น และเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งรอบตัวเรา เราก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นการดับไฟโกรธไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันเริ่มจากการที่เราเปลี่ยนแปลงของมุมมอง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ว่าทำไมเราถึงโกรธ และเราจะจัดการกับมันอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกอย่างมันเกิดจากเหตุ ความโกรธก็เหมือนกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ มันมีเหตุที่ทำให้เราโกรธ แล้วเหตุนั้นคืออะไร ส่วนใหญ่เหตุที่ทำให้เราโกรธ มันมาจากความไม่พอใจ ไม่พอใจในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ควรเป็น หรือมันเป็นไปอย่างที่เราไม่อยากให้เป็น บางทีก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราเก็บมาคิด เช่น รถติด อากาศร้อน หรือแค่คนพูดจาไม่เข้าหู แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันก็สามารถกลายเป็นระเบิดเวลา ที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ แล้วทำไมบางคนถึงโกรธง่ายกว่าคนอื่น นั่นก็เพราะว่าแต่ละคนมีพื้นฐานทางอารมณ์ที่แตกต่างกัน บางคนเหมือนว่ามีตัวรับความโกรธไวต่อความรู้สึก อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธ แต่บางคนก็เหมือนมีฉนวนกันความโกรธที่หนาแน่นกว่า จะโกรธก็ยากเย็น แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน สิ่งสำคัญก็คือ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับความโกรธได้ทั้งนั้น เหมือนกับการขับรถ ถ้าคุณไม่เคยขับรถ คุณก็อาจจะรู้สึกกลัว และไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าคุณฝึกฝนจนชำนาญ คุณก็จะขับมันได้อย่างคล่องแคล่วและปลอดภัย การจัดการกับความโกรธก็เหมือนกัน มันต้องอาศัยการฝึกฝน และทำความเข้าใจในตัวเอง แล้วเราจะฝึกจัดการกับความโกรธได้อย่างไร วิธีแรกที่ง่ายที่สุดคือ การรู้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกโกรธ ให้เราหยุดแล้วก็สังเกตความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจ ว่ามันเป็นอย่างไร มันร้อนรุ่ม มันอึดอัด หรือมันสั่น สถานการณ์เมื่อรู้ตัวว่าเรากำลังโกรธ เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ ไม่ให้มันลุกลามขึ้นมาเหมือนกับเรานั้นได้เห็นไฟไหม้ ถ้ารู้ตัวเร็วเราก็สามารถดับมันได้ทัน แต่ถ้าเรารู้ตัวช้า ไฟมันก็จะลามไปจนดับยาก วิธีที่สอง คือการเปลี่ยนมุมมองเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราโกรธใคร หรืออะไรสักอย่าง ให้เราลองคิดว่ามุมมองอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่เคยเห็น บางทีเหตุการณ์นั้นมันอาจจะไม่เคยได้เป็นอย่างที่เราคิด บางทีคนที่ทำให้เราโกรธ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา เมื่อเราลองเปลี่ยนมุมมองดู เราก็จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และความโกรธก็จะเริ่มลดลง เหมือนกับการที่เรามองภาพวาด ถ้าเรามองแค่ด้านเดียว เราก็จะเห็นแค่ด้านเดียว แต่ถ้าเราลองเดินดูแบบรอบๆ เราก็จะเห็นภาพที่สวยงามในหลายๆมุมได้ วิธีที่สามคือการให้อภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธใคร ให้ลองคิดว่าเราจะทำอะไรให้อภัยได้ไหม การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาทำ แต่หมายความว่าเราต้องไปวางความโกรธของเราที่อยู่ในใจ เหมือนกับเรานั้นได้แบกหินเอาไว้ ถ้าเราไม่ปล่อยวางเราก็ปวดเมื่อยตามตัว ทั้งๆที่เราวางได้ แต่ถ้าเราปล่อยวางแล้วเรารู้สึกสบาย และเบาตัวขึ้น การให้อภัยนั้นไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวเราเอง เมื่อเราให้อภัย เราก็สามารถปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และความขมขื่น เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุข แล้วยังมีอีกหลายเรื่องหลายวิธี ที่เราสามารถดับไฟโกรธในใจของเราได้ จากที่เล่ามาหลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่า ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันทำให้โกรธจริงๆ แล้วจะยังไงให้มันดับไฟได้จริงๆ เราจะมาบอกเคล็ดลับที่ได้ผลจริงๆ และคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลย เคล็ดลับแรกคือการหายใจ ฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วมันทรงพลังมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าความโกรธมันกำลังมา และทำให้คุณหยุดคิดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าทางจมูก สูดเข้าให้เต็มปอด แล้วก็หายใจออกทางปาก ค่อยๆ ช้าๆ ทำแบบนี้ซ้ำๆกันสัก ห้าถึงสิบ ครั้ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่าความโกรธมันจะลดลงเหมือนกับการที่เราเอาน้ำเย็นไปราดไฟ มันก็จะดับ เพราะอะไรเหรอ เพราะการหายใจมันจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราสงบลง เมื่อเราสงบเราก็จะสามารถคิดได้อย่างมีเหตุผล ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำเรา เคล็ดลับที่สองคือการพูด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธใครหรืออะไรสักอย่าง แทนที่เราจะเก็บความโกรธเอาไว้ในใจ ให้เราพูดออกมาด้วยความเมตตาและเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าว หรือต่อว่า แต่ให้พูดในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ เหมือนกับการที่เราเปิดหน้าต่างระบายอากาศ ความอับชื้นก็จะหายไป การพูดจะช่วยให้เราปลดปล่อยความรู้สึกที่อยู่ในใจ และเมื่อเราพูดออกมาแล้ว เราก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น และที่สำคัญที่สุด คือการฝึกความเมตตา เมื่อเราฝึกความเมตตาให้ตัวเอง และผู้อื่น เราก็จะไม่โกรธง่าย เพราะเราเข้าใจและเห็นใจในความทุกข์ของผู้อื่น และความโกรธก็จะกลายเป็นความรัก และความเห็นใจ และนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดที่เราอยากจะมอบให้คุณในการดับไฟโกรธที่มันเผาใจคุณอยู่ในทุกวัน และสุดท้ายนี้เราอยากจะฝากคำของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ว่าผู้ที่โกรธย่อมไม่เห็นประโยชน์ของตน คำกล่าวนี้สอนให้เรารู้ว่าเมื่อเราโกรธเราก็จะสูญเสียสติและปัญญา และเมื่อเราไม่มีสติ เราก็จะสูญเสียปัญญา เราจะทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นจงมีสติอยู่เสมอ และจงใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา และเมื่อเรามีสติและมีปัญญา เราก็จะสามารถเอาชนะความโกรธได้อย่างง่ายดาย และเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบ และเราก็หวังว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกคนมีสติมีปัญญาและมีความสุขในการใช้ชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำถามชวนคิดท้ายวิดีโอ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการกับอารมณ์ และคุณจะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ขออวยพรให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติปัญญาส่องสว่างนำทาง ชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พ้นทุกข์ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ